ต้องบอกว่าเป็นนิวเคลียร์ทางเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อทางทำเนียบขาวโดยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยทำหนังสือถึงรัฐบาลไทย นะครับโดยทำถึงนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจตอนนั้นเป็นรักษาการ นายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ ชัดเจนนะครับว่าอเมริกาเดินหน้าที่จะคงอัตราภาษี นำเข้าจากไทยไว้เนี่ยที่ 36% ซึ่ง ไม่ได้มีผลเปลี่ยนแปลง ปรับลดหรือปรับเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ตามที่ประกาศไว้ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนซึ่งครบ 90 วันแล้วนะครับ ก็ มีคำถามมากมายแหละแสดงว่าการเจรจาของรัฐบาลแพทองธาร ที่นำโดยทีมไทยแลนด์ท่านพิชัยชุณหวชิรมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นรองนายกด้วยเนี่ยนะครับแล้วมีทีม หลายคนเนี่ยนะครับก็ ต้องบอกว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่า เหตุที่บอกว่าล้มเหลวเนี่ยก็เพราะว่า ความแข็งกร้าวจากหนังสือที่ทางอเมริกาทำถึงไทยเนี่ย สะท้อนชัดเจนเลยนะครับว่า ไม่เห็นท่าทีที่โอนอ่อนผ่อนปรนให้กับไทย และก็ไม่ได้คำนึงถึงความสัมพันธ์ที่ยาวนานอย่างแท้จริงเลย นะครับและก็เป็นท่าทีของการ บีบบังคับ กดดัน นะครับ มากกว่าที่คิดด้วยซ้ำไปนะครับในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเวียดนามเนี่ยเขาก็เดิมอยู่ที่ 39นะฮะถ้าจำไม่ผิดก็เหลือแค่20นะครับมาเลเซียก็เหลือ25นะครับมีเรากับอินโดนะครับที่ตัวเลขไม่ได้ลดเลยเป็นตัวเลขเดิม นะส่วนกัมพูชากับ <coughs> พม่า กัมพูชาลาวพม่าเนี่ยนะครับ40ก็ อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเฉพาะเราเนี่ย ก็แปลกใจอยู่นะครับว่าทำไม ตัวเลขมัน ไม่ได้ลดลงเลยเพราะว่าหลายฝ่ายก็คิดว่าน่าจะได้อยู่ที่ระดับ 20% นะครับบางคนคิดไปถึง 18% ด้วยซ้ำไป เรากลับไปอยู่ในกลุ่มประเทศที่ดูเหมือนกับกลายเป็น กลุ่มประเทศที่ดูรายชื่อหลายประเทศแล้วโทษนะครับผมรู้สึกว่าเอ๊ะ ในความสัมพันธ์ยาวนานไทยอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้กลายเป็นต้นทุน ให้การเจรจาครั้งนี้เนี่ย สามารถปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องคนไทยของประชาชนคนไทยได้มากกว่านี้เลยนะครับ ซึ่งที่บอกว่าเป็นนิวเคลียร์ทางเศรษฐกิจเนี่ยผลกระทบมันมาหลายมิติเลยนะครับไปดูตั้งแต่ผลกระทบ ต่อการส่งออกแน่นอนนะครับการส่งออกเราไปอเมริกาเนี่ยเป็นตลาดใหญ่อยู่แล้วเราได้ดุลการค้ามากมายจนทำให้อเมริกาไม่พอใจเนี่ย ก็แน่นอนเราจะเสียดุลตรงนี้แน่ถ้าตัวเลข36เนี่ยมหาศาลเลย นะครับบริษัทไทยจะถูกยกเลิกคำสั่งซื้อนะครับ ผู้นำเข้าสหรัฐอาจหันไปหาประเทศคู่ค้าอื่นนะครับซึ่งอาจจะเป็นเวียดนามเป็น เม็กซิโกนะครับหรือเป็นอินเดียนะครับที่ภาษีเขาถูกจัดเก็บต่ำกว่าเราอย่างเวียดนาม 20% นะครับ ก็ ด้านที่ 1 ผลกระทบต่ออุตสาหกรรมด้านที่2เนี่ยโรงงานที่ผลิตเพื่อส่งออกเนี่ยแน่นอนครับต้องลดกำลังการผลิตลดกำลังผลิตทำไมครับลดคนงานปลดคนงานนะครับโดยเฉพาะ SME เนี่ย SME นี่คงไม่ใช่แค่ปลดอะนะครับผมว่าคงปิดไปเลย นะครับเพราะมันสู้ยากอะถ้าแบบนี้นะครับปลดอาจจะไม่พอด้วยซ้ำบางประเภทอาจจะปิดไปเลยก็ได้นะครับและก็กดดันให้เราย้ายฐานการผลิตไปยังอเมริกาคำถามคือเราสู้ได้ไหมครับ ตั้งโรงงานที่อเมริกาเอกชนบางที่อาจจะไปได้ถ้าเบอร์ใหญ่จริงนะครับ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมแน่นอนครับรายได้การส่งออกลด นะครับ GDP กระทบแน่ที่บอกว่า 3% เนี่ยรองรัฐมนตรีช่วยคลังพูดไว้เนี่ย ปี 2 ปีนี้จะทำที่ 3% เนี่ยไม่รู้ตัวเลขจากไหนนะครับผลกระทบด้านการเมืองการทูตก็แน่นอนครับ ความสัมพันธ์เรากับอเมริกาก็ถ้าแบบนี้ก็ เหมือนจะมีปัญหาแล้วล่ะว่าเราจะยังไงนะครับจะเปิดตัวกับบริกเต็มตัวเลยเอียงจีนเต็มตัวเลยหรือเปล่าเนี่ยต้องคิดกันมากแหละซึ่งอาจจะ ยังไม่ใช่จังหวะอาจจะไม่เราอาจจะถูกตอบโต้มากขึ้นถ้าเราไปเอียงทางบริกหรือไปทางจีนมากนะครับเพราะว่าอำนาจต่อรองเราสู้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นผลกระทบในภาพรวมซึ่ง จริงๆก็ละเอียดยิบกว่านี้นะครับ ก็ต้องดูว่า เราจะแปลวิกฤตเป็นโอกาสหรือมีโอกาสบ้างไหมที่เราจะใช้วิกฤตครั้งนี้ในการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับเรานะครับในวิกฤตครั้งนี้จะรับมืออย่างไรในเรื่องใหญ่นะครับเรายังไม่ได้เห็นพิมพ์เขียวเห็นแผนกลยุทธ์ของรัฐบาลนะครับว่าจะตั้งหลักรับอย่างไรนะครับ เช่นการช่วยเหลือผู้ส่งออกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการพยุงกิจการการส่งออกดอกเบี้ยต่ำ นะครับก็ Exim Bank เนี่ยจะเข้ามาประคองตัวนี้ได้อย่างไรเฉพาะหน้านะครับลดต้นทุนโลจิสติก นะครับค่าเรือค่าขนส่งระหว่างประเทศหรือเรื่องของ การส่งออกนะครับหาที่พูดง่ายๆคือหาตลาดใหม่ นะครับจีนอินเดียอาหรับเนี่ยพอจะได้ไหมเนี่ยนะครับก็ต้องมาประเมินกันแล้วนะครับว่ายังมีโอกาสนี้อยู่ไหมนะครับหรือการเร่งทำ FTA Free Trade Area กับนะครับ ประเทศต่างๆเช่นอาจจะไปไกลถึงขั้นแถบนู่นนะละตินอเมริกา นะครับอาหรับบางประเทศที่เรายังไม่ได้ดีลเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะต้องดูเรื่องนี้ขึ้นนะครับแม้กระทั่ง อินเดียตะวันออกกลางเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูว่าเรามีโอกาสจริงไหมนะครับเพราะตลาดอินเดียเนี่ยเราพูดกันเยอะนะครับ และก็การปฏิรูปอุตสาหกรรมใหญ่นะครับก็เป็นโจทย์ที่เราต้องคิดกันนะครับทั้งการสนับสนุนเอกชนตั้งฐานการผลิต ในสหรัฐเป็นไปได้ไหมบางกิจการบางบริษัทก็อาจจะมีศักยภาพพอนะครับ เพื่อจะเจรจาก่อลดภาษีอเมริกาในระยะยาวให้เห็นถึงความตั้งใจของเรานะครับ การปรับโครงสร้างการผลิตอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันเรื่องส่งเสริม ด้านนวัตกรรมนะครับสินค้ากรีนทั้งหลายเนี่ยนะครับ หรือพรีเมียมทั้งหลายเนี่ยก็ต้องอันนี้คงเป็น plan ที่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอาจจะไม่ใช่เฉพาะหน้าเท่าไหร่ นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างนวัตกรรม แบรนด์ที่เป็นนวัตกรรมเพราะเรานี่ไม่ค่อยมีแบรนด์ที่เป็นนวัตกรรมเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เราเป็นเซลล์ นะครับกลายเป็นเซลล์ที่นำนวัตกรรมจากจีนจากต่างประเทศเข้ามาแล้วเราเป็นผู้ขายนะครับ แล้วก็การเจรจาเชิงรุก นะครับก็อาจจะต้องกลับไปดูว่ามีตัวไหนที่เราจะ ลด นะครับเงื่อนไขการนำเข้านะครับการกีดกันสินค้าจากอเมริกามีตัวไหนที่เรายอมได้หรือยอมไม่ได้เนี่ย ก็ การถอยเพื่อรุกเนี่ยก็ ต้องมาดูกันนะครับหรือแม้กระทั่งการตั้งทีม ล็อบบี้ใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าโครงสร้างการทำงานของรัฐบาลก็เป็นยังไงเพราะว่า รัฐบาลก็มักจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นความลับนะครับเป็นมารยาทในการเจรจามันจะมาพูดก่อนแล้วอะไรไม่ได้แบบนี้รัฐมนตรีคลังพูดหลายครั้ง นะครับก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วไม่มีแผนเลยหรือมีแต่ไม่พูด <laughs> หรือไม่มีให้พูดเนี่ย ก็ต้องดูกันนะครับเพราะในขณะนี้ก็มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะเงินบินเจรจาเนี่ยบางคนบอก200ล้านมันสูญเปล่าไปเลย 2-3 เดือนมาเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนรูปแบบจากการผลักสินค้าออกไปขายเป็นการ ดึงความต้องการนะครับ และข้อมูลตลาดกลับมาก่อนหมายความว่าการเพิ่มนะครับงบข้อมูลการตลาดและ Big Data ทั้งหลายเนี่ยเพื่อวิเคราะห์เทรนด์โลกอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นหน่วยงานที่อาจจะต้องเข้ามากลุ่มเข้ามาทำเรื่องนี้นะครับเศรษฐกิจภายในนะครับการสร้างตลาดภายในประเทศการพึ่งพา เศรษฐกิจภายในประเทศพวกนี้ก็พูดกันมานานนะครับแต่ว่าในยามวิกฤตเราก็กลับมาพูดเรื่องตลาดภายในประเทศเราลดการส่งออกพึ่งพาตลาดต่างประเทศน้อยลงเราพูดกันทุกครั้งอะ แต่ว่าดูโครงสร้างประกอบการแล้วเนี่ยเรายังพึ่งพาการส่งออกอยู่เป็นหลักนะครับก็หวังว่าอันนี้จะเป็นโอกาสที่เราจะได้ปรับตัวปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจกันอย่างจริงจังแม้จะเจ็บปวดแต่ว่า ก็คิดว่าเราอาจจะต้องใช้โอกาสนี้ที่จะ กลับมาใหม่ให้ได้นะครับแล้วก็กลับมาดูจุดแข็งของเรานะครับเมืองเกษตรเมืองท่องเที่ยว ครัวโลกเนี่ยมันยังดูเป็นวาทกรรมอยู่ มันยังไม่ได้มีแพลนแม้ทั้งซอฟต์พาวเวอร์ที่พูดกันเนี่ยมันก็ไม่รู้คืออะไรนะครับและที่สำคัญ legitimacy ของนายกหรือที่เรียกว่า legitimacy เรื่องของความชอบธรรมเนี่ย นะครับของผู้นำซึ่งตอนนี้เราไม่มีหัวนะครับเพราะว่ารักษาการอยู่แล้วก็ไม่รู้จะถูกถอดถอนเมื่อไหร่การเมืองที่ไร้เสถียรภาพความน่าเชื่อถือของตัวรัฐบาลคณะรัฐมนตรีเองเนี่ย มันดูกลายเป็นทำให้เงื่อนไขการเจรจามันดูไม่ว้าวอ่ะมันดูเหมือน อำนาจต่อรองบนโต๊ะเจรจามันน้อยนิดเหลือเกินนะครับในนามรัฐไทย อันนี้ก็เป็นโจทย์นะครับที่ทุกฝ่ายต้องคิดกันคนก็แน่นอนคงไม่ใช่แค่หน้าที่ของรัฐบาล นะครับแต่หาผู้รู้สร้างทีมไทยแลนด์จริงจังได้อย่างไรที่ไม่ใช่เรื่องของกระทรวงการคลังหรือกระทรวงพาณิชย์เท่านั้นนะครับแล้วก็วันนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนที่เราต้องเจรจาเพราะมีผลวันที่1 สิงหาหวังว่าเราจะผ่านไปได้อีกรอบนะครับ